ต่อยต่อยต่อยเออยับยับฟันต่อยต่อยดิ ต่อยยับยับ ฟันต่อยเออต่อยต่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยต่อยดิต่อย ต่อยเออแทงฟันแทง เออ
อยู่ค่ายมวยแป้นบุรีค่ะวันนี้เนี่ยมาเช็คฟิตเนี่ยทางด้านพี่เจรณชัยเนี่ยจะมีคิวชกวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ค่ะ เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะคะไฟต์นี้จะชกเป็นคู่เอกนำรายการด้วยนะคะเจอกับทางด้านสมิงดำชอจรบุญเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันสวัสดีจ้าแนะนำตัวหน่อยค่ะพี่เจ
เดี๋ยว สวัสดีครับผม รณชัย ต.รามอินทราครับ
ปีนี้เท่าไหร่แล้วครับพี่เจ
ก็ยี่สิบสี่เข้ายี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าแล้ว
ครับ
อันนี้ก็เป็นวันที่แบบใกล้จะชกแล้ว
ครับ
นะก็เบาๆใช่ไหมการซ้อม
ครับ
ไฟต์นี้เจอกับสมิงดำเป็นไงพี่เจเคยเจอมาไหม
ก็ไม่เคยเห็นต่อยครับแต่ไม่เคยชกกันครับ
แล้วก็เคยประกบกันมาแล้วด้วยแล้วก็พลาดพลาดพลั้งกันไปแล้วก็มาครั้งนี้แหละได้เป็นเนื้อคู่กันจริงๆก็เลยได้มาชกกันนะคะลงที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี
ใช่ครับ ครับ
อ่ะไฟต์นี้ชกน้ำหนักพิกัดเท่าไหร่คะ
ก็ร้อยยี่สิบหกเท่ากันครับ
เท่ากันเป็นไงน้ำหนักล่าสุดเดี๋ยวเราชกไว้เมื่อไหร่
ก็ต่อยกันที่พระจันทร์ฉายร้อยยี่สิบสี่ครับ
วันที่สี่โอ้โหอันนี้คือปล่อยขึ้นมาเลย
ก็ โควิดด้วยครับ
โควิดด้วยเนาะ
ก็พอดีครับ
อืมพอดีก็น้ำไฟนี้ลดไม่เยอะเพราะว่าน้ำหนักเราก็ปล่อยขึ้นมาด้วย
ครับ ครับ
ไม่น่าเป็นปัญหาเป็นไงพี่เจรู้ตัว กี่วันแล้วคะในการฟิตซ้อม
ก็ประมาณ เป็นเดือนแล้วครับ
เป็นเดือนเนาะ
ครับ
ในช่วงโควิดพี่เจกลับบ้านไปหรือว่าซ้อมมวยอยู่ที่ค่ายคะ
ก็กลับบ้านไปครับแล้วก็ขึ้นมาซ้อมได้ประมาณเดือนหนึ่งครับ
อืมก็รู้ตัวเป็นเดือนๆแล้วก็ถือว่าโอเคน้ำหนักก็ไม่มีปัญหาด้วยไฟนี้จะกับสมิงดำมั่นหมายมาหลายรอบแล้วแล้วว่าไฟนี้ได้จริงๆเป็นไงพี่เจดูศึกษาการชกเขามาไหมเขาเป็นมวยไงอ่ะ
ครับ ครับ เขาเป็นมวย ลูกหนักครับ
ลูกหนัก
ครับได้ทุกอย่างเหมือนกันครับ
ได้ทุกอย่างเหมือนกันพี่เจวางแผนการชกไงไฟนี้
ครับ อันนี้ก็ตามสไตล์แล้วครับก็ฝีมือแข้งซ้ายแล้วก็มีหมัดมีศอกไปเสริมครับ
อืมเป็นไงพี่เจมาว่าจุดแข็งของพี่สมิงดำตรงไหนอะ
แข็งเขาก็เหมือน แข็งทุกอย่างครับ
อืมจุดอ่อนเขาอะพี่
ก่อนเขาก็ เขาน่าจะช้ากว่าเราครับ
ช้ากว่าเราเราได้จะได้อาศัยความเร็วกว่าฝีมือ
ครับ
ดักชิงจังหวะ
ครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์
ร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยยี่สิบหกขออภัย
ครับ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าปล่อยเวทขึ้นมาด้วย
ครับผม
คู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครบ้างครับพี่เจไฟนี้
ก็มีพี่จากดาวครับมาช่วยแล้วก็มหาสมุทรแล้วก็แม็กซี่ครับ
อืมก็มีหลายคนเลยที่ช่วยป้าที่ช่วยซ้อมช่วยคู่ปล้ำกัน
ครับ
เป็นไงพี่เจความมั่นใจไฟนี้เพราะว่าเราหยุดไปนานด้วย
ครับ
กังวลอะไรไหมการชกรอบนี้
อ๋อก็ไม่กังวลอะไรครับก็ฝากแฟนมวยครับ ก็เชียร์รณชัยนะครับก็ ใครที่เสียไปไฟต์ก่อนก็ไฟต์นี้ก็มาเอาคืนครับทบต้นทบดอกครับ
อืม อืมมั่นใจไหมไฟนี้
ก็เกินร้อยครับมั่นใจครับ
เกินร้อยโหเกินร้อยก็น่าเล่นเหมือนกันนะเจ้าตัวพูดจากปากแล้วอ่ะ พี่เจสุดท้ายนี่อยากฟังอะไรถึงแฟนคลับ เอฟ ซี
ก็ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี รณชัยครับก็ช่วยเชียร์ด้วยครับวันอาทิตย์นี้ครับจะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
โอเคค่ะอย่าลืมค่ะติดตามคู่เอกนำรายการนะคะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่ตุลาคมนี้ค่ะ พี่เจรณชัยเจอกับสมิงดำชอจรบุญจะสนุกดุเดือดแค่ไหนก็รอติดตามชมค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่เจมากค่ะสวัสดีค่ะ โอเคค่ะพี่เจ
โอ้